เทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย ให้คนทั่วโลกต้องมาชื่นชมอารยวัฒนธรรมอันดีงาม ผ่านชุดประจำจังหวัดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ไม่ว่าสถาปัตยกรรมของวัดพระแก้ว และวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โขนไทยหรือรถตุกๆ รวมไปถึงหมีเนย หมูเด้ง ด้านหลังตัวชุดสุดแสนวิจิตรด้วยลวดลายไทยทองอร่าม สื่อถึงวัฒนธรรมอันเรืองรองของยุครัตนโกสินทร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนสีทอง ดินแดนของประเทศไทย ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล